ไหมดูอะไร
ตู้กระจกคุโรมิ
นี่ล่ะ
กระเป๋าคุโรมิเหมือนกันแล้วก็นี่ตุ๊กตาคุโรมิ
คุโรมิคุโรมิคืออะไรอ่ะ
คุโรมิคือตัวการ์ตูน
แล้วแล้วคุโรมิเป็นการ์ตูนแบบประเภทไหนอะ
คุโรมิมันเป็นกระต่ายแต่แค่หูไม่เหมือนกัน
หูไม่เหมือนกัน
ได้เหมือนกับกระต่ายไมเมโลดี้กับคุโรมิมันเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ My Melody คืออะไร
ไมเมโลดี้คือเพื่อนของคุโรมิ
สรุปว่า My Melody คือกระต่าย
คุโรมิก็คือกระต่ายแต่แค่หูไม่เหมือนกัน
อ๋อ แสดงว่าคุโรมิกับ My Melody เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ไม่เออมันปกติมันเป็นเพื่อนกันค่ะแต่ว่ามันทะเลาะกันมันก็เลยไม่เป็นเพื่อนกันแล้ว
งอนกันว่างั้น
งอน
แล้วมันงอนมันทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
มีวันหนึ่งอ่ะเป็นวันเกิดของคุโรมิแล้วอ่ะ My Melody อ่ะมันให้สมุดไดอารี่คุโรมิแต่ว่าคุโรมิอ่ะก็เขียนฉันจะเป็นพี่กับเธอตลอดไปอยู่ดีอ่ะ My Melody อ่ะมันฉีกกระดาษที่คุโรมิเขียนอ่ะแล้วหลังจากเอาไปเช็ดน้ำมูกให้น้องเขา
ไม่ใช่น้ำมูกเหรอก็ก็เลย
คุโรมิก็เลยเปลี่ยนจากสมุดอ๋อไดอารี่เป็นสมุดเขียนความแค้นเลยเขียนความแค้นแต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
เป็นโหนี่กระเป๋าใยไหม เปิดดูในข้างในหน่อยได้ไหม
ไม่มีอะไรเลย
วันนี้เราจะมาเปิดกระเป๋าของใยไหมกันนะครับ
ไม่มีอะไรเลยนี่เขาก็เป็นกระเป๋าคุโรมิที่หนูเอาไปโรงเรียน วันนะคะ
อืม
อุ้ยเพิ่งสังเกตมีด้านในด้วย กล่องลับเอาไว้เอกของลับๆ
อันนี้ไม่รับแล้วแหละโชว์ขนาดนี้
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าหน้ากระเป๋าหน้าด้วยหนูเอาไว้ใส่กระจกใส่สติกเกอร์ใส่
ไหนขอดูกระจกใกล้ๆหน่อยรีวิวกระจกใกล้ๆหน่อยซิเป็นยังไง
ขอดูกระจกใกล้ๆหรอ
มันเป็นแบบนี้
นี
้
นี่แทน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 
แฟน
มันก็จะเป็นกระจกและมีหวีจิ๋ว
อ
มีลายหมีจิ๋ว
ืม
ตรงนี้มันก็จะเขียนว่าคุโยมิ
อืมเออพอเห็นอันนี้ด้วยข้างในนี้คือมีอะไรอ่ะ
พ่อซื้อมาจากกรุงเทพ หนูเลยเก็บไว้ใส่อุปกรณ์ ดี ไอ วาย ต่อนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าลายคุโรมินะคะส่วนข้างในนะคะ
โอ้โห
ทุกอย่างเกี่ยวเป็นคุโรมิส่วนมากนะคะก็จะเป็นคุโรมินี่นะคะก็จะเป็นการ์ดคุโรมินะคะนี่
อืมการ์ดการ์ดเอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อเป็นของสะสม
ไปเก็บเป็นคอลเลกชัน เป็นของสะสมค่ะพ่อไม่มีของสะสมเหรอ
พ่อก็มีนะเนี่ยอุปกรณ์กล้องพ่อเยอะแยะเลย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นบ้านตุ๊กตากระดาษคุโรมิกับ My Melody
อ๋อตอนที่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ตอนที่เราไปคุยกันอยู่นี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 ่เป็นไงเป็นไงเป็นไง ไอ คิว ร้อยยี่สิบ
คือเปิดได้นี่คือ ไอ คิว ร้อยยี่สิบเลย
ใช่ ไอ คิว ร้อยยี่สิบอ๋อเสื้อผ้านะคะก็สวยมากเลยแล้วก็หน้าต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ห้องน้ำ แล้วอันต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหมวกของ My Melody กับคุโรมิ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นโต๊ะแต่งหน้าของคุโรมิแต่ไม่มีอะไรเลย อันนี้นะคะก็จะเขียนว่า My Melody at คุโรมิก็คือตอนที่มันยังเป็นเพื่อนกันอยู่ อาจจะหมายถึงว่าเป็นเพื่อนกันตลอดไป ไอ้สมุดนี้แบบที่อ่า My Melody ฉีกไป
อาจจะเป็นไปได้นะพ่อขอเปิดหน่อยได้ไหมอ่ะพ่ออยากรู้ว่าข้างในดินสอนี่เป็นยังไงบ้าง
ป้า ดินสอคือ
ขอเปิดเลยนะอ๋อ
มีแค่ดินสอธรรมดา
เป็นอุปกรณ์กระเป๋าดินสอ
เนี่ยค่ะก็จะเป็นกระเป๋าเครื่องแบบนี้
ข้างในใช้จริงหรือเปล่าคะ
ใช่จริงค่ะ
แน่นอนใช้จริง
ในบอกว่าไม่มีกรรไกรอันนี้ขอยืมกรรไกรแต่บอกว่า
บางครั้ง ก็มันเป็นกรรไกรที่ตัดยากมาก
ห่วงเกิน
อ๋อ
อืม
ห่วงก็บอก
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
กาว
อ๋อกาวแท่งน่ารักนะฝาจุกเป็นคุโรมิด้วยแล้วนี่คืออะไรอะคะ
อ่าเป็นตัวการ์ตูนค่ะเป็นตัวการ์ตูนนี่รูปปักคุโรมิ
เหมือนเป็นแท็กหรือเปล่า
มันเป็นแท็กที่พี่บัวดึงออกแต่หนูเอามา
อ๋อคือเก็บไว้อันนี้ก็เป็นกิฟต์
อ่ามันไม่ใช่กิฟต์ค่ะมันคือที่หนีบกระดาษ
คลิป ก็นั่นแหละคลิปนี้
อ๋อมันคือคลิปบอกอ่าอันนี้ก็เป็นคลิปอันอ่าคุโรมิตัวใหญ่ที่นั่งอยู่บนไอศกรีมและมีอันนี้นะคะอันต่อไป
ให้พ่อทายนะมันจะต้องเป็นไพ่เหมือนการ์ดเกมหรือเปล่าการ์ดเกมคุโรมิอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเกม werewolf อ่ะมันคืออะไรคะ
มันไม่ใช่การเกม เกมโจ๊กเกอร์ โอเคนะคะเกมโจ๊กเกอร์คือเป็นอย่างนี้นี่มีสามใบวางเลียดลาดไปเลยเอ้าทำไมถึงมีแต่พุดดิ้ง
อ๋อ มันคือไพ่แบบไพ่แบบเด็กๆน่ารักอ่ะ
อ๋อนี่แล้วก็ มีคุโรมิชินาปองอะไรสักอย่างเลย
เอาไว้เล่นแบบ ทำนายดวง
เดี๋ยวให้พ่อดูดวงให้จากไพ่อันนี้
อืม ดูดวงได้
พ่อดูไม่ได้หรอก
อ๋อพ่อเป็นพ่อมดนะ
คุณพ่อมดเพราะพ่อดูหนังเยอะเกิน โอเคเก็บก่อนเก็บก่อนอันต่อไปนะคะก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่พี่ทำขึ้นมามันเป็น <laughs>
อันนี้เหรอ ขอดูหน่อยอันนี้พ่อขอดูเองนะ
มันคือสิ่งประดิษฐ์ที่พี่ทำขึ้นมาจากแอปโปคี
อ่า ให้พ่อทายนะนี่คือหมอนคุโรมิ
มันไม่ใช่หมอนค่ะมันคือสกุชชี่
อ่าแล้วมันคืออะไร อ๋อสกุชชี่อ๋อจริงอย่างนี้นะคะสกุชชี่
สกุชชี่คุโรมิ ไม่รู้มันนุ่มจริงหรอ
โอเคอันนี้ก็เป็นหนังสือนะบันทึกแผน
สึกบันทึกความแค้นที่หัวกะโหลกด้วย
ดูมีหัวกะโหลกด้วยเขียนว่าอ่านให้หน่อยอ่านให้ฟังหน่อย
ฉันแค้น My Melody มากเพราะว่า My Melody มันฉีกกระดาษที่ฉันเขียนไว้ว่าเป็นเพื่อนกันแต่ละไปออกไปและอันสุดท้าย
เช้งเช้ง
finally ก็จะเป็นสติกเกอร์คุโรมิโอ้ยช่างมัน้ค่ะ
โอ เยอะมากเลยนะ
ช่างมันเยอะมากเท่าที่หนูนับได้ประมาณสี่สิบกว่า
ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมเป็นสติกเกอร์ใสๆนะ
สติกเกอร์เสร็จเสร็จแล้วก็มาเดี๋ยวแป๊บนะโอเค สวย
โอเคครับสวยนะสวยกี่โมง ในเมื่อใยไหมชอบคุโรมิขนาดนี้นะครับทางพ่อก็ได้เตรียมซองสุ่มคุโรมิมาให้ โอเคมา มีทั้งหมดเจ็ดซอง
อันแรกที่เราจะเปิดนะคะก็จะเป็นอันไหนไม่ได้นอกจากอ๋อเอานี้ดีกว่าเดี๋ยว
สุ่ม
มันคือหาง กางเกง
อืมกางเกงในหรือเปล่า
ไม่ใช่ตอนนี้กระเป๋าผ้าที่หนูมัดได้มาหนูมีประมาณสามชิ้นแล้ว
ไหน กล่องผ้า
กล่องคุโรมิ
กระเป๋าคุโรมิ
คิคุโรมิ
อันนี้เอาไว้ใส่ขวดน้ำได้เลยนะ หรือกล่องข้าว
อเนกประสงค์นะมันใส่ได้หลายอย่างนะใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนก็ได้สะพายแขนดูสิ
สุดท้ายก็อยู่อันเดิม
เอากรรไกรมาตัดไหม โอ้
คืออะไร
พ่อจะบอกให้มันคือ ยางผูกผม
คุโรแม่
ใช่
ว่าจะ
ยางผูกผมคุโรมิอ่ะ
วันเล็กก็ผูกเลยค่ะแม่ ก็เธอจะไม่อยู่เพราะตอนนี้ฉันล็อกให้อยู่
เอ
อ่ะ
อคุโรมิ
น่ารัก อันต่อไปอะค่ะพี่ก็จะเลือกอันที่แข็งแข็งอันนี้
ถ้าแข่งกว่านั้นก้อนหินแล้วค่ะลูก
อันนี้นุ่ม อันนี้นุ่มอันนี้แข็งอันนี้แข็งสุดอันนี้แข็งกว่า
ก็อยากฉีกมั่งอ่ะ
เย่พ่อไม่มีวันได้ฉีก
โอ้
มันคืออีหยังนี่
เฮ้ย
นี่มันสุ่มในสุ่ม
ว้า
มันคือ
Hello
ซองสุ่มในซองสุ่มในซองสุ่มเลยกี่ชั้น หูขาดแล้ว
ตัด มัน
คืออะไรอ่ะ
ได้พุดดิ้งอะแต่อย่างน้อยมันเป็นยางลบใช่ไหม
เออก็ซองสุ่มไงมันก็ต้องสุ่มแบบนี้แหละพอสุ่มมั่ง
อยากได้ประโยชน์
ขอลองดูนะ
จริง
เท่ไหม
เทปมาก
นึกไม่ออก
อ๋อ
ติดอีกข้างนึง
ว่าพ่อติดตรงนี้อยู่
ต้องต้อง
เออ
จบ
โอ้กิฟ
กิฟคุโรมิ
คุโรมิ
ติดกิฟก่อนอ่ะหนูรู้ว่าพ่อจะเลือกอันนี้ขอบคุณค่ะที่ไม่รู้ว่าทุกคนจะเลือกอันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
พ่อช่วย
มันติดไม่ได้
ติดก่อน
พ่ออย่าติดมั่วๆนะ สองพ่อพ่อพ่อ พ่อ โชว์ของของพ่อก็คือโชว์ทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
เออไป อ่ะต่อไป โอ
คือยักษ์เนี่ย้อ้อมันคือบอดินสอมันคือเครื่องเขียนนะคะที่มีดินสอยางลบไม้บรรทัดดินสอข้างหลังเขียนว่าคุโรมิอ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 ิ
เหลือสองอันละ
สองอันแล้ว
พร้อมกันได้ไหม
K U R O M I อันนี้
เอานะพร้อมกันนะหนึ่งสองสามเท่
ขอโทษ
เอ้า
นี่
กระจาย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 ขอให้ได้บ้างเถอะ
อุ้ย เหมือนกันเลย
ตอนนี้นะคะพี่ก็มีคินามอนบูชิโก
ซูม
คิตตี้
อืม
ไม่ได้ไม่ได้คุโรมิเลยไม่ได้คุโรมิสักตัวเลย
ได้แต่ตัวเกลือ
โอ้ไม่ได้อ่ะ เข้าพวก สงสารเนาะในเมื่อไม่ได้คุโรมิไหนๆก็ไหนๆละ เอาไปกินก่อน <laughs> โอเคโอเคโอเคไม่หยอกไม่หยอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอเคนี่ ไม่ดีใจไม่ดีใจไม่ให้นะ
ดีใจ
เอาเปิดดีๆเปิดดีๆมันคืออะไร ลูกสาวขายสวยบ้างไหมลูก เก็บกลับบ้านแล้วทั้งนี้ โอ้
ออมสิ
แล้วก็ปุกออมสินไง
กระปุกออมสินไงกระปุกออมสินดีดีมากดีมากก็ไม่มีอะไร
นี่ ไว้เก็บเงินไง กระปุกออมสินนะป้องกันไม่ให้แบบว่าใยไหมแค่กระปุกออมสินไงไม่มีไม่มีรูแค่เห็นไหม
หนูไม่แคะทุกวัน
ไม่เอาเพราะไม่บอก
หนูแคะตอนสิ้นปีตลอดพ่อ
เปิดโชว์หน่อยต้องเปิดโชว์
ชอบไหม
พ่อ
เออเดี๋ยวคราวหลังพ่อจะทำมาสคอตคุโรมิให้แต่เป็นคุโรมิเป็นแบบว่าโหด
ใช่มาตามล้างแค้นเพราะว่าใยไหมอ่ะไปเอากระดาษมาเช็ดตูดตอนเข้าห้องน้ำ
ติดตามดูนะครับผมกับช่องใยไหมชวนเล่นว่าจะมีคุโรมิออกมาสู่โลกความเป็นจริงไหมเซอร์ไพรส์กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับบ๊ายบาย
บา
เจอกันใหม่ครับ
ยเจอกันใหม่ค่ะ
พ่อจะเล่าตำนานให้ฟังนะคุโรมิตัวนี้นะลูกกอกของอาจารย์คง
โอ้พ่อดูหนังเยอะเกินไปอะ
แล้วมันสามารถแบบ วุบวับเป็นแสงลอยคอ
โอ้ยพ่อพ่อพ่อดูหนังเยอะเกินอะ
เป็นคู่ระสือ
พ่อชอบดูหนังอะดูหนังดูหนังจนแบบว่าแบบ